ทุกคนครับวันนี้วันที่หนึ่ง December สองพันยี่สิบสาม นะครับ และเรายืนอยู่ที่ย่านหรือ area ที่ฮอตที่สุดของวันนี้แล้วของเดือนนี้แล้วนะครับ เราอยู่ที่ The EMDISTRICT นะครับ ข้างหลังพี่ก๊อฟคือ EMQuartier เนาะตรงข้ามไปคือ EMPORIUM นะครับ แต่ว่าพระเอกไม่ใช่ สอง ห้างนี้นะ วันนี้พระเอกคือ The EMSPHERE ที่เหลียวเราจะเดินไปด้วยกัน ตอนนี้ทุกอย่างเป็นพรมแดงเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องมาที่นี่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเอ่อ EMDISTRICT หรือ EMSPHERE เนี่ยจะมาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่มา complete lifestyle ของ Mid-Sukhumvit มาก แล้วที่สำคัญนะ ยังไม่อยากขายของนะ แต่ที่สำคัญคืออนันดามี สี่ โครงการที่เป็นโครงการระดับ top top เลย น่าอยู่มากใจกลาง Mid-Sukhumvit ที่ใกล้ EMSPHERE มาก ใกล้ EMDISTRICT มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเรากำลังเดินมาเรื่อยๆใน Skywalk นะครับ เข้าใจว่า Skywalk เพิ่งเปิดเหมือนกันเป็นครั้งแรก ที่แต่ละคนก็จะเดิน Skywalk ไปเชื่อมระหว่าง EMQuartier ไปสู่ EMSPHERE นะครับ ทางเชื่อมแป๊บเดียวเดินมา ห้า นาทีถึง EMSPHERE ละอ่ะเราเดินเข้าไป ทุกคนครับถึงแล้วครับ The EMSPHERE ครับ ต้องบอกว่าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่มา complete Mid สุขุมวิทไลฟ์สไตล์ทั้งหมดนะครับ ต้องบอกว่าเอ่อตั้งแต่เปิด EMPORIUM แล้วมาถึง EMQuartier จนถึง EMSPHERE ต้องบอกว่า vision ของ The Mall Group นะครับ ทางพี่แอล พี่กบ หรือพี่วิกกี้ทีมผู้บริหารทั้งหมดนะครับ ต้องขอชื่นชมด้วยความจริงใจมาก เพราะว่างานเห็นแบบนี้เหนื่อยมากแต่เอ่อเราเห็นจากโซเชียลมีเดียของแต่ละคนทำด้วยแบบจิตใจเต็มที่มาก แล้วก็แบบ happy กันทุกคนนะครับ เราอยู่ที่ EMSPHERE แล้ว แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปด้วยกันนะกี้เกริ่นไว้แล้วว่าเรามีอนันดามี สี่ โครงการนะครับ ที่อยู่รายล้อม EMSPHERE หรือ EMDISTRICT เลย มีโครงการอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองลองไล่ทีละอันนะครับ โครงการแรกที่ใกล้ที่สุดเนาะ Aston Residence สี่สิบเอ็ด นะครับ เรียกว่าไม่ต้องขึ้น บี ที เอส มาแล้วเลยนะ สามารถเดินจาก Aston สี่สิบเอ็ด มาถึง EMPORIUM EMQuartier และ EMSPHERE ง่ายมากนะครับ Aston สี่สิบเอ็ด ประกอบด้วย สอง Building ซ้ายขวานะครับ ตรงกลางก็จะมี Architecture ที่เป็นสระว่ายน้ำ เรียกว่าเป็น rare item มาก ๆ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ Pet Friendly นะ สามารถเอาน้องหมาน้องแมวมาใช้ชีวิตร่วมกันใน Mid สุขุมวิทได้นะครับ นั่นคือโครงการที่ หนึ่ง โครงการที่ สอง เราเคยรีวิวกันแล้วคือ IDEO Q สุขุมวิท สามสิบหก นะครับ วันนั้นพาไปที่ Olive Cafe IDEO Q สุขุมวิท สามสิบหก ก็เรียบนิ่ง เท่หรูหรานะครับ แล้วก็ create skyline ของเมืองนะครับเอ่อเป็นเอกลักษณ์ building สวยมากนะครับ จากสุขุมวิท สามสิบหก ก็คือ บี ที เอส ทองหล่อ One Station ถึงเอ่อพร้อมพงษ์ก็เชื่อมมาได้ที่ EMDISTRICT นะครับ สาม คือเอ่อ IDEO Mobi สุขุมวิท สี่สิบ นะครับ IDEO Mobi สุขุมวิท สี่สิบ เรียกว่าเป็นเอกมัย lover แล้วกัน ใครที่เป็น introvert หน่อยๆ อยากใช้ชีวิต private นิดๆ นะครับ ในขณะเดียวกันก็อยากเชื่อมกับเมืองแบบ extrovert IDEO Mobi สุขุมวิท สี่สิบ เรียกว่าเหมาะเหมาะกับเอ่อ persona แบบนั้นมากนะครับ ที่สุดท้ายก็ใกล้ตรงนี้นิดนึง แต่จะเข้าไปในซอยนิดนึงนะครับ Q ประสานมิตร Q ประสานมิตรต้องเรียกว่าเป็นโครงการสำหรับน้องๆ สาธิตประสานมิตร หรือมสวประสานมิตรนะครับ เป็น low rise นะครับสองตึก แต่ว่าใกล้กับสาธิตมาก ดังนั้นน้องๆ หนูๆ เนี่ยถ้าเวลานัดกับคุณแม่ไม่อยากอยู่แถวนั้น มานัดตรงนี้ก็ได้นะ เพราะว่า Emsphere ที่ได้ข่าวมาเนี่ย ข้างล่างนะ เปิด เจ็ดโมงถึงตีสามเลยนะ ดังนั้น สี่โมง ห้าโมง หกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ถ้าเกิดน้องๆ เพิ่งเลิกเรียนอย่างเงี้ย คุณแม่ยังมารับไม่ได้ก็มา hang out กันตรงนี้ก่อน นั่งกินข้าวสบายๆ นั่งอ่านหนังสือสบายๆ คุยกันกับเพื่อนนะครับ นอกจาก สี่ โครงการที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะครับ มาแถวมิดสุขุมวิทแถวนี้ตั้งแต่อโศกจนถึงทองหล่อหรือเอกมัยนะ สิ่งที่เราจะได้เห็นที่มีcharacter แตกต่างจากย่านอื่นก็คือว่าเราจะได้เห็นคนหลากหลายมากเลย มีทั้งคนเอเชีย คนเอ่อ European อาหรับ หรือญี่ปุ่นนะครับ ทั้งหมดนี้มันเป็นการผสมผสาน culture นะ มิดสุขุมวิทหรือ EMDISTRICT คือ destination นะครับ เราก็สามารถ gathering เงินจากต่างชาติได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยนะครับ การ mixture แบบนี้ทำให้มันก็ได้ inspiration บางอย่างนะครับ ได้ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัว แล้วก็กรุงเทพก็เป็น global city ไปแล้ว ดังนั้นมิดสุขุมวิทไลฟ์สไตล์ครับเหมาะสมมากในการอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตครับ ไปเราอยู่หน้า Emsphere แล้วเดี๋ยวค่อยๆเข้าไป เดี๋ยวขอเปลี่ยนแว่นก่อนไม่งั้นจะมองไม่เห็นครับไป โอเค เราอยู่หน้าทางเข้า Emsphere จากชั้นพื้นดินแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเรียกชั้น ground หรือหรือหรือ จี เอ็ม นะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน ไม่มีสคริปต์ว่าข้างในมีอะไรบ้างเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้วยกันว่ามีความรู้สึกยังไง First impression แรกแอร์ยังคงเย็นมากนะครับ แล้วก็ผู้คนเริ่มมาตอนตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งห้างเพิ่งเปิดประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเองนะครับ ข้อแรก ตกแต่งสวยมาก loft สไตล์ดิบๆนะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความโปร่งโล่งขึ้นไปจากชั้น จี เอฟ เนี่ยมันมันเปิดโล่งขึ้นไปนะครับ ทำให้ความรู้สึกโปร่งตั้งแต่เข้ามาเลยเนาะ แล้วก็ร้านต่างๆ โอ้โห ที่เขาบอกว่าเปิด เจ็ดโมงถึงตีสามถ้าอยู่แถวนี้คือ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ มีครบหมดแล้ว ดีใจมากเราเมื่อกี้ได้เจอพี่กบไปแล้ว สวัสดีพี่กบแล้ว วันนี้เจอพี่วิกกี้ เรียกว่าเป็นผู้ปลุกปั้น Emsphere เลยอยากให้พี่วิกกี้ฝากอะไรกับคนเมืองหน่อยว่า Emsphere หรือ EMDISTRICT เป็นยังไงบ้างเชิญครับพี่วิกกี้ครับ
ก็ Emsphere ของเราเปิดแล้ววันนี้นะคะ เราเป็น The New Vibe ของ Bangkok นะคะ เราเป็น Retail Entertainment เป็นแหล่ง Hangout ที่ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของช้อปปิ้งอย่างเดียว เรามีเรื่องของ Experience ต่างๆ เรามีเรื่องของ Eating Dining จน late night จนตีสามไปจนถึง เอ่อปาร์ตี้ข้างบนที่ชั้น ห้า ต่อได้ เรื่องช้อปปิ้งครบครันมากมากมาย อยากให้มาที่นี่เป็นอะไรที่ทุกคนสามารถเป็นตัวตนของตัวเองได้
ใช่ จะบอกว่าเป็น game changer ของ Mid สุขุมวิท Life มากเลย อิจฉาคนอยู่แถวนี้มากเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น destination ของ international ที่แบบเราจะ bring เข้ามานะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แบบสร้างมาได้สุดยอดมาก ผมเดินไป สิบห้านาทีชอบมาก ชอบทุกอย่างเลยเนาะ
จังเลย ตั้งใจเลือกทุกร้านค้าทุก experience การออกแบบอะไรทุกจุดเนี่ยเราตั้งใจทำ
เต็มที่
ค่ะจะไม่เหมือนที่ไหนจะเห็นมันเป็น industrial look เป็น
ใช่
look ของใหม่
ใช่ ผมชอบความเป็น loft นิดๆ industrial แล้วก็มีความเป็น
ใช่
art
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะขอบคุณพี่วิกกี้มากเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเราเจอกันขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณครับ
เราอยู่ที่อีเกียสุขุมวิทนะครับ เป็นอีเกีย city concept แห่งแรกของสุขุมวิทนะครับ
Hey, hello everybody. I hope you can join us to IKEA Sukhumvit. We are open today. As you can see behind us, we already have a queue because the store is full. So it's very successful opening.
โอเค thank you so much นี่สวยครับ เป็นร้านอาหารสเปนชื่อ Pata Negra เอ่อแปลว่าหมูดำนะครับ ก็ร้านสวยงามมาก น่า chillax ตอน dinner time with wine มากนะครับ จะเห็นว่าพอถึงโซนไหนอ่ะ decoration เขาจะจะคอนเซปต์ตามโซนนั้นๆนะและถ้ามา Emsphere นะ พี่ว่าสิ่งที่คนเมืองจะได้นะ inspiration empowering creativity ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเข้าเข้ากับแบรนด์ ดี เอ็น เอ ของอนันดากับหลายโปรเจกต์เหมือนกันนะครับ ทุกคนครับเราเดินไปประมาณ สามสิบ นาทีได้หลายร้านใน Emsphere มาก ก็เป็นภาพบรรยากาศวันแรกนะครับ ที่เป็นการเปิดห้าง Emsphere จิ๊กซอว์ตัวล่าสุดของ The EMDISTRICT นะครับ This gonna change the สุขุมวิท lifestyle forever นะครับ Mid สุขุมวิท lifestyle จะเปลี่ยนไปอย่างมากมายนะครับ สี่ โครงการของอนันดาที่อยู่บริเวณนี้ทั้ง Aston สี่สิบเอ็ด Mobi สี่สิบ IDEO Q สามสิบหก แล้วก็ Q ประสานมิตร เรียกได้ว่าได้ benefit เต็ม ๆ จาก The EMDISTRICT นะครับ อยากให้ทุกคนมา enjoy the moment ร่วมกัน อันนี้เป็นเป็น vibe ของประเทศไทยเลยนะ ไม่ใช่แค่ vibe ของ Bangkok vibe ของประเทศไทยที่จะจะ gathering ชาวต่างชาติเข้ามา เงินเข้าประเทศรวมถึงคนที่อยู่ในกรุงเทพก็ได้ใช้พื้นที่ใน area นี้อย่างเต็มที่นะครับ The EMSPHERE The EMDISTRICT The Vibe of Bangkok The Vibe of Thailand ครับ